สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นส่วน เรียกเป็นส่วนต่อขยายพูดอย่างรถไฟฟ้านะ เป็นส่วนต่อยอดจากเรื่องของ Weekly Strategy นะครับ ซึ่ง part ในช่วงของช่วงบ่ายเนี่ยเป็นปกตินะครับ เราจะไม่เน้น ไปเน้น ไปเน้นเรื่องกลยุทธ์ไปเน้นเรื่องหุ้นที่เราชอบ นะครับ มากกว่านะครับ เรื่องตลาดเองนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวพูดนิดเดียวเองนะครับ วันนี้ผมจะมีประเด็น มาพูดเพิ่มในส่วนในสองสามประเด็นนะครับ คือจริงๆอ่ะผมไป ในช่วงปลายปีที่ผ่านมามีสัมภาษณ์ของ หนังสือพิมพ์อยู่สาม สามฉบับไม่ใช่สามฉบับหรอกครับสองฉบับ นะครับ เป็นสื่อนะครับ ก็จะมีบทความสัมภาษณ์ไปทำบทความนะครับ แล้วก็จะมีมาเผยแพร่ในช่วง วันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่าสรุปสรุปให้ฟังนะครับ ส่วนเนื้อหาในสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมแปะไว้ในสไลด์แล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเนื้อหาไปอ่านเอาก็แล้วกันทีหลังนะครับ ซึ่งเราจะแนบ ไปพร้อมกับในตัวของสไลด์ของเรานะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตลาดหุ้น เรา เราบอกแล้วตอนเช้าว่าเดี๋ยวหุ้นเนี่ย ขึ้น นะครับ ขึ้นก็บางคนเรียกว่า January Effect บางคนก็แล้วแต่จะเรียกครับ แต่ผมคิดว่ามันเกิดจากการที่ ตลาดนั้นเนี่ยรู้สึกว่าโอมิครอนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด นะครับ ก็เลยทำให้คนต้องกลับมาซื้อนะครับ วันนี้เราจะเห็นหุ้นที่อิงเศรษฐกิจพวกแบงก์พวก commodity ขึ้น อีกขาหนึ่งก็จะเป็นพวกหุ้นที่เรียกว่า เป็นหุ้นดีๆเด่นๆของตลาดอยู่แล้วก็ก็เล่นกัน ปกตินะครับ ตลาดรอบบ้านนะครับ ตลาดเอเชียตลาดหลายๆที่ก็ ก็ซื้อขายส่วนใหญ่ในแดนบวกนะครับยกเว้นฟิลิปปินส์ที่วันนี้ ระงับการซื้อขายไปหนึ่งวัน นะครับ ส่วนสินทรัพย์อื่นๆที่เป็นสินทรัพย์ที่เป็น safe haven เองก็ถูกขายออกมาอย่างเช่น bond yield สิบปีของสหรัฐนั่นก็เป็น หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่ทุกคนนักลงทุนมีมุมมองในเชิงบวก ต่อเรื่องของดอกเบี้ยคำว่าบวกคือคิดว่าดอกเบี้ยจะขึ้น นะครับ คงคงมองในมุมนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราเห็นใน ในตลาดก็คือคือคือส่วนใหญ่แล้วบวก นะครับ เงินบาทเองก็ถือว่ายังแข็งแรงนะครับ สามสิบสามจุดสองเก้า สำหรับเงินบาทของไทยนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าหุ้นในหน้าหุ้นเช้าที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างที่ผมเรียนนะว่าจะเป็นหุ้นส่วนใหญ่จะเป็นหุ้น Big Cap เป็นหุ้นอิงอิงตลาด นะครับอิงเศรษฐกิจนะครับเป็นหลักเลยนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่า Energy นั้นมาเกือบๆทั้งหมดเลยนะครับ มาเกือบๆทั้งหมดเลย หุ้นที่มีการ take profit ก็คือหุ้นที่เคยได้ประโยชน์จาก กระแสโควิดนะครับ หรือไม่ก็หุ้นบางตัวขึ้นแรงไปมากๆ ก็ลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ snapshot ที่เราเห็นเห็นกันในช่วงเช้านะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ เอ่อจริงๆผมไม่ค่อยอยากพูดเรื่องตลาดแล้วนะ เพราะว่าเราฟังน้องแทนไปเมื่อเช้านี้นะเอาเป็นว่า เป้าที่เราให้ไว้หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ไม่น่าพอแล้วล่ะนะครับคงคงไปไกลกว่านั้นนะครับวันนี้อาจจะบวกแรงพรุ่งนี้อาจจะบวกน้อยกว่าวันนี้บวกสิบพรุ่งนี้ต้อง จับหารสามนะครับถ้าวันนี้บวกสามสิบพรุ่งนี้เหลือสิบจุดวันนี้บวกยี่สิบเหลือประมาณเจ็ดจุดนะครับอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ปล่อยแรงไปนิดหนึ่งนะครับก็ก็เรียกว่ามีแรงซื้อของคนที่อั้นการซื้อมาสิ่งที่อยากแชร์เพิ่ม นะครับก่อนที่จะไปถึง part ของน้องแทนซึ่งวันนี้จะมีการเอาเรื่องของ Special Report มาพูดกันด้วยนะครับที่เราเคยบอกแล้วว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมี Special Report ตัวหนึ่งซึ่งมันอาจจะเป็นการแชร์มุมมอง ในอีกรูปแบบหนึ่งในการมองหุ้นนะครับปกติเราก็จะมองในมุมหนึ่งมองมุมปกติแต่คราวนี้จะมองในอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวไปไปดูกันนะครับว่ามุมไหนอ่ะสามบทความที่ผมพูดถึงตอนต้นมีอะไรบ้าง มันหัวข้อที่ชื่อว่าสรุป Big Deal ปีหกสี่ควบกิจการร่วมทุน หวังสร้างทางรุ่งและต่ออายุทางรอดเนื้อหาตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็มาถามผมว่า ในอนาในในอนาคตเนี่ยเรื่องของปีหกห้าเนี่ยเรื่องอ่ามันจะเกิดการ เอ็ม แอนด์ เอ เยอะไหมแล้วเกิดมาเพราะอะไร นะครับแล้วก็ sector ไหนที่จะเกิดผมสรุปนี้กันแล้วกันนะเพราะว่า detail นั้นเนี่ยก็จะมีเยอะไปนิดนึง ก็สรุปออกเป็นว่า เอ็ม แอนด์ เอ ของปีหน้าเนี่ยจะเกิดเยอะมากนะครับเยอะมากทำไมต้องเยอะมากด้วยทำไมอยู่ดีคนรวยหรือไปซื้อหุ้นหรือว่าไปซื้ออะไรกิจการกันไม่ใช่ครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เพื่อต่อยอดธุรกิจตัวเองส่วนใหญ่เพื่อที่จะ ได้ต้องการได้ผู้ร่วมทุน ที่มาทำธุรกิจร่วมกับตัวเองที่ตัวเองไม่ถนัด นะครับมาทำธุรกิจร่วมกับตัวเองที่ไม่ถนัดเมื่อก่อนนี้คนเวลาจะทำทำธุรกิจขึ้นมาอันหนึ่งอันใหม่ๆมักจะทำด้วยตัวเองเพราะคิดว่ามันเป็นของตัวเอง แต่แต่แต่ชั่วโมงนี้เนี่ย มันไม่ทันเพราะว่าอย่างเช่นธุรกิจเทคโนโลยีเนี่ยถ้าเกิดจะทำคนคุณเคยขายของอยู่หน้าร้านทั่วๆไปเนี่ยขายเป็นโชห่วย คุณจะไปขายแบบ <coughs> บนออนไลน์หรือว่าทั้งสร้างแพลตฟอร์มไม่ได้ ถ้าเกิดจะทำได้ในสมัยก่อนก็ทำไงไหมฮะ ส่งลูกไปเรียน ส่งลูกไปเรียนใช้เวลาประมาณเจ็ดปีกลับมา แต่ตอนนี้ก็ไม่ผมไม่เอาแล้วลูกไม่ต้องไปเรียนแล้วซื้อเลยนะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการ เอ็ม แอนด์ เอ การร่วมทุนการ ซื้อกิจการเยอะมากในปีหกห้า นะครับธุรกิจที่ที่ผม spot ไปอยู่ที่มันจะอยู่ที่พวกโรงแรมสายการบิน นะครับจะมีการซื้อกันเยอะอย่างโรงแรมเนี่ยเราเคยเล็งว่า เอ ดับเบิลยู ซี จะซื้อคนอื่นเยอะเขาเขาพูดมาตั้งนานแล้วว่าเขาจะซื้อ สายการบินก็จริงๆซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับการบินไทยก็ไม่รู้ว่าใครจะมาซื้อหุ้นเพิ่มทุนเขานะตอนนี้ยังไม่ยังไม่ประกาศอะไรมาเลย Tech Startup พวก อี วี พวกนี้ฮะเป็นเรื่องเดิมๆที่ที่ผมเรียนนะ เทคโนโลยีเนี่ยมันมันใช้เวลาไปนั่งเรียนรู้ส่งลูกไปเรียนไม่ทันไม่ทันกินนะซื้อเลยนะครับอย่างที่พวก บี ที เอส จับมือกับ เจ มาร์ท แล้วก็คนนู้นจับมือคนนี้คนนี้จับมือคนนั้นนะครับใช้ใช้ skill ของคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับไม่ไม่พยายามจะไปเก่งแข่ง ใช้คนที่เก่งอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือร่วมทุนกันเราจะเห็นการซื้อหุ้น อ่า joint venture ทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมาย กับธุรกิจทั้ง อี วี แล้วก็เทคโนโลยีส่วนโรงไฟฟ้าเนี่ยเรื่องกระแสพวกคาร์บอนคาร์บอนเครดิตไอ้คาร์บอนที่เรียกว่า carbon emission เนี่ยนะครับเรื่องเรื่องพวกลดโลกร้อนเนี่ยมาทำให้โรงไฟฟ้าเนี่ยต้องยอมเอาตัวเองออกไปซื้อกิจการที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนมากขึ้นนะครับเพื่อลดการที่จะต้องตัวเองต้องไปจ่ายค่าคาร์บอนเครดิต ปัจจุบันคาร์บอนเครดิตเนี่ยราคาประมาณประมาณ เจ็ดสิบ ยูโรต่อ หนึ่ง ตันคาร์บอนนะครับซึ่งค่อนข้างสูงทีเดียวตอนเริ่มเริ่มต้นเนี่ยมันขายแค่สิบยูโรเองมันขึ้นเจ็ดเท่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไปซื้อกิจการที่เป็นพลังงานทดแทนนะอาจจะดีกว่านะครับรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนานาซึ่งจะต้องไปซื้อกิจการหรือว่าทำลงทุนเพิ่มเพื่อจะทำให้ตัวเองปล่อยคาร์บอนน้อยลง อันนี้ก็จะเป็นพวกสิ่งที่จะเกิดขึ้นเรียกเป็น invest บางคนจะเรียกว่าเป็น investment ของปี หกห้า ก็ได้หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่มันจะเกิดขึ้นเยอะมากๆนะครับไม่ต้องแปลกใจอะไร ซึ่งเราก็เคยจริงๆประเด็นนี้ผมเคยให้สัมภาษณ์มาตั้งแต่ทยอยให้สัมภาษณ์ในเดือนสิงหาแล้วว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้แล้วมันทำจริงๆด้วยนะครับมันทำจริงๆด้วยเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้เป็นของการหุ้นลงมาในช่วงวันหยุดนะครับ ก็คือเขาจะเอาห้าโบกนะครับ ก็แต่ละโบกก็เอาหุ้นคนละสองตัวนะครับของผมเองนั้นก็เลือก เอส ซี บี กับ เจ เอ็ม ที นะครับเหตุผลง่ายๆนะครับก็คือของปี หกห้า เนี่ย เอส ซี บี เรามองว่าในในเรื่องเหตุผลอยู่ตรงนี้นะตัวนี้ เอส ซี บี เองเนี่ยเรามองธุรกิจในเรื่องของเขาเอง ผมเชื่อว่าเขาเขามาถูกทางแล้วเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยแล้วก็หุ้นของกลุ่มธนาคารเองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีการฟื้นตัวทำทางด้านเศรษฐกิจ เอ็น พี แอล ผมไม่ค่อยกลัวเพราะว่าถ้าเกิดโควิดผ่านไปเนี่ยผมเชื่อว่า เอ็น พี แอล ที่มีส่วนเกิน สี่สิบห้า แสนล้านอยู่ในระบบตอนนี้เนี่ยมันจะมันจะจางหายไปเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารเนี่ยน่าสนใจมากแล้วก็เราให้ความสนใจกับ เอส ซี บี จริงๆก็เลือกยากนะระหว่าง เอส ซี บี กับ KBank แต่ว่าใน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 ที่ผมส่งไปเนี่ยผมส่ง เอส ซี บี ไปเข้าประกวดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือ เจ เอ็ม ที ซึ่งเป็นบทวิเคราะห์ที่ถือว่าพีคมากนะครับก็คือถือว่าเจ๋งมาก เรามอง เจ เอ็ม ที ที่ไปจับมือกับ KBank นะครับรวมถึงตัวธุรกิจเดิมของ เจ เอ็ม ที เนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ target price เองเนี่ยก็ แปดสิบ บาทด้วยถือว่ามี upside จากปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกตัวหนึ่งของตัว เจ มาร์ท นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกบทความที่สองนะครับที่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 เราที่เราลงไปในสื่อกันนะครับอันที่สามอันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งของทันหุ้นนะครับแต่ว่าอันนี้อันนี้ผมเชื่อว่าเราคุยคุยมาบ่อยแล้วนะครับเราบอกว่า อี วี เนี่ยธุรกิจ อี วี ที่ได้ประโยชน์จริงๆมันจะอยู่สามส่วน คือคนทำแบตเตอรี่ คนทำที่ชาร์จนะครับแล้วก็คนทำประกอบรถนะครับซึ่งผมเลือกหุ้นให้เขาทั้งหมดหกตัวเนี่ยแต่ละตัวก็จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ของตัว อี วี ทั้งหมดนะครับอ่ะ อี เอ กับ จี พี เอส ซี เนี่ยผมให้เป็นตัวแทนของคนผลิตแบตเตอรี่ นะครับ Next ปตทเนี่ยผมให้เป็นตัวแทนของการประกอบรถ อี วี นะครับปตทเองจริงคนยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ครับจริงๆก็ปตทเนี่ยจะปตทจะใช้ จี พี เอส ซี เป็นแขนขาในการทำ อี วี ในอนาคตนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพียงแค่ว่าปตทมันใหญ่เท่านั้นเองก็ไปเล่น จี พี เอส ซี กันก็แล้วกันอีกอันหนึ่งคือคนทำ charger นะครับพวก charger เนี่ย Synnex Force Corporation เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เด่นๆของในสายนี้นะครับคือผมว่าเรื่อง charger เนี่ย charger เป็น charging station เนี่ยไม่ค่อยเน้นมากหรอก ในช่วงแรกๆนะผมว่ามีอ่ะแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่า charger ในรถเนี่ยในในบ้านเนี่ยผมว่าน่าจะต้องใช้เพราะว่าอีกหน่อยคงมีกฎหมายเวลาสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยต้องติดเครื่องชาร์จไว้ในบ้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ทำเครื่องชาร์จตัวเล็กๆเนี่ยชาร์จรถเนี่ยได้ประโยชน์นะครับ Synnex Force อันนี้คือหกตัวของ อี วี นะครับ มาจากทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมาจากสามบทความนะครับเดี๋ยวก็ ไปเปิดสไลด์ดูก็ได้นะในสไลด์ที่เราจะส่งให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมส่งไม้ต่อให้กับน้องแทนเลยกันแล้วกันนะครับกับเรื่องของ สิ่งที่น้องก็อยากจะพูดเรื่อง Special Report ที่เราจะออกในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวมาต่อใน part ของผมเลยนะครับจริงๆวันนี้มีเรื่องที่อยากคุยค่อนข้างหลายเรื่องนะครับ เดี๋ยวงั้นผมขอเริ่มจากเรื่องที่เราน่าจะใช้เวลาน้อยหน่อยนะครับก็คือเรื่องของตัวพอร์ต คือตอนนี้ตลาดหุ้นมันกำลังขึ้นแหละมันไม่ค่อยมีประเด็นนะครับก็หุ้นส่วนใหญ่ที่จัดวางมาก็โอเคแล้วนะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยที่เราเห็นบวกมา สามจุดแปดแปด เนี่ยเดี๋ยวผมทำข้อมูลล่าสุดให้ดูนะครับของช่วง ตอนตลาดปิด ตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยตอนนี้ขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ถือว่า หุ้นที่เรามีการจัดวางในพอร์ตเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาถูกทางนะครับแล้วก็เล่นเกาะไปตาม ธีมที่ตอนนี้ตลาดคนเขาเล่นกันนะครับก็คือธีมพวก สายโลจิสติกตัวเด่นๆที่เราได้เยอะเนี่ยจะเป็นตัว WICE นะครับพวกนี้ครับก็ถือว่าเป็นปีของเขาจริงๆคือปีนี้โลจิสติกอ่ะมันดีจริงๆครับคือมันดีจากกำไรด้วยนะไม่ใช่ดีจากแค่ธีม แล้วก็อีกถ้าเกิดพูดถึงธีมเนี่ยคืออย่างกลุ่มที่เป็นแนวพวกเจมานะที่ผมพูดเมื่อเช้าคือผมจะพูดถึงว่า หุ้นพวกนี้มันเล่นเล่นด้วยธีมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นจริงแล้วก็เริ่มบันทึกรายได้นั้นน่ะเข้ามาสู่งบการเงินน่ะมันก็จะเริ่มเห็นนะครับว่าคนจะเริ่มให้ความเชื่อมั่นในตัวหุ้นตัวนั้นมากมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างก่อนหน้านี้ที่ตอนที่เราเห็นราคาหุ้นของตัว อี เอ นะครับตอนก่อนที่จะระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ประมาณสักหกสิบห้าบาทถึงไม่เกินแปดสิบบาท แต่พอทาง อี เอ เนี่ยเขาเริ่มมีการ ซี โอ ดี ตัวโรงงานแบตเตอรี่ของเขาเนี่ย มันก็ทำให้คนเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยก็ไปต่อ ส่วน เจ มาร์ท เนี่ยผมว่าสิ่งที่คนรออยู่แล้วก็อยากจะเห็นเป็นรูปธรรม เกี่ยวกับหุ้นตัวนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทางกลุ่ม บี ที เอส เนี่ยมีการเอา assets ไม่ว่าจะเป็น asset ในทางไหนก็ตามอาจจะเป็น Digital Asset ก็ได้นะครับของทาง J Group เนี่ยเอามาใช้จริงๆให้เห็นจริงๆเนี่ย นั่นแหละมันจะเป็นจุดที่คนจะเกิดความเชื่อมั่นที่มากขึ้นกับตัว เจ มาร์ท แล้วราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยก็จะขึ้นไปต่อนะครับนี่คือธีมที่เรายังคงยึดโยง ในการเล่นในการ call ในในช่วงนี้นะครับนั่นคือส่วนที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังในในเรื่องของพอร์ตนะครับแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องหุ้นที่ผมให้ความสนใจแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนเข้ามาในพอร์ตในวันพรุ่งนี้ไปนิดหน่อยแล้วกันนะครับเท่าที่ดูเข้าตาตอนนี้ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยผมขอใช้ประเด็นในเรื่องของการเก็งงบไตรมาสสี่เข้ามาพูดถึงนะครับก็คือตัว ยู บี อี ครับ ตัวนี้เราเคยเชียร์กันมาในรอบหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าถามว่าในในช่วงไตรมาสสี่ถ้าจะเก็งกำไรหุ้นสักตัวหนึ่งเนี่ย ตัวไหนที่จะสามารถได้เก็งกำไรได้เยอะๆเนี่ยก็จะมีสองกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม ที่มาทาง sector เลยก็คือพวกกลุ่มโลจิสติกนั่นแหละซึ่งโลจิสติกเนี่ยเราก็เห็นราคาหุ้นมันได้สะท้อนในเรื่องนี้ไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าหลายๆตัวเนี่ยที่เราเห็นว่าราคามันขึ้นมาเนี่ยผมก็ยังเชื่อนะครับว่าโลจิสติกหลายตัวเนี่ยน่าจะขึ้นได้ต่ออีกนะครับไม่ใช่แค่ราคาที่เห็นในวันนี้นะครับ ส่วนหุ้นตัว ยู บี อี เนี่ยตั้งแต่เขามาจับธุรกิจที่เป็นธุรกิจแนวอาหารมากขึ้นเนี่ยแล้วก็เริ่มออกผลิตภัณฑ์ที่มันมี margin หรือว่ามีอัตรากำไรที่ดีขึ้นเนี่ย ราคาหุ้นของเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับก็เลยมองว่า ยู บี อี ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจในการจัดวางพอร์ตในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเอาเข้ามาวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวอย่าง iTel นะครับที่เป็นสาย ไอ ซี ที Infrastructure เนี่ย ตัวนี้นะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันหรือว่าอีกประมาณไม่เกินเดือนนี้น่าจะมีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของงานประมูลใหม่เข้ามานะผมว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เขาเสร็จสรรพเรื่องของการเพิ่มทุนเรื่องของการใช้สิทธิ์ warrant อะไรต่างๆมาแล้วในปีก่อนเนี่ยปีนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรขวางราคาเขาไว้แล้วนะครับน่าจะไปต่อได้เรื่อยๆแล้วก็โมเมนตัมในการทำงานเนี่ยก็มีอยู่ backlog ก็แข็งแกร่งนะครับ margin จากงานที่ได้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยฉะนั้นราคาหุ้นตัวนี้น่าจะไปต่อได้นะครับก็เป็น สองตัวที่ถือว่าเข้าตาผมในตอนนี้นะครับทีนี้ผมขอมาพูดถึง part ที่ผมอยากจะใช้เวลากับมันนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของ Special Report ในวันพรุ่งนี้นะครับวิธีการคิดในการออก report ในรอบนี้เนี่ยจะแตกต่างจากที่เราเคยทำมาทั้งหมดเลยนะครับอย่างปกติเนี่ยเวลาที่เราหยิบหุ้นสักตัวหนึ่งมาเชียร์เนี่ยเราจะเชียร์จาก sector ที่ดีเชียร์จากธีมต่างๆแต่ว่าในรอบนี้เราลองมามองในทางที่กลับกันดูนิดนึงว่า ถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งที่เราอยากจะสมมุติว่าเป็นเด็กจบใหม่แล้วกันนะครับหรือว่าเด็กที่กำลังจะสมัครเข้ามหาลัยเนี่ย เราอยากจะเรียนสายอาชีพไหนกันแน่แล้วสายอาชีพไหนเนี่ยที่มันเป็นสายอาชีพที่มันมันมีอนาคตนะครับหรือหรือว่าสายอาชีพไหนเนี่ยที่มันเป็นที่ต้องการของตลาด โจทย์ที่เรามีการตั้งในรอบนี้มันคือแบบนี้ครับมันคือเป็นการมองจากภาพของตลาดแรงงานเนี่ยมองเข้ามานะครับแล้วก็ค่อยมามองตัวหุ้นทีหลังนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาในการที่ทางผมเนี่ยมีการเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของตลาดแรงงานในไทยนะครับก็มีการเก็บ ข้อมูลที่ทางกรมการจัดหางานเนี่ยเขามีการบันทึกไว้ครับว่าในแต่ละเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งสถานการณ์โควิดก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย ความต้องการแรงงานมันเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนมันมี sector ไหนบ้างนะครับที่มีความต้องการแรงงานสูง sector ไหนที่มีคนว่างงานเยอะนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมเราถึงมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องแรงงานแบบนี้นะครับลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าอุตสาหกรรมไหนเนี่ยเขาต้องการแรงงานที่มันเยอะเนี่ยมันก็แปลความหมายได้นะครับว่าอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยมันโตยกตัวอย่างถ้าเกิดเรามีร้านร้านค้าร้านหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการลูกจ้างเพิ่มก็แปลว่าเราขายดีหรือว่าเราต้องการคนมาทำงานในตรงนี้เพิ่มนะนี่คือการมองแบบนี้ที่กลับเข้ามาในตัวหุ้นนะครับทีนี้พอเราเริ่มเห็นแล้วว่าสายงานในกลุ่มไหนเนี่ยมันมีความต้องการสูงเนี่ยมันก็เป็นที่มาที่ที่เรามองขยับไปในส่วนของตัวที่เป็นตำแหน่งงานไหนที่ต้องการเยอะนะครับพอได้ตำแหน่งงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับตัว sector หรือว่าตัวอุตสาหกรรม นะครับพอได้อุตสาหกรรมปุ๊บเนี่ยก็จะไปสู่ตัวหุ้นนะครับมันก็เลยเกิดเป็นการเลือกหุ้น โดยการมองมิติที่เริ่มจากการมองภาพของตลาดแรงงานเนี่ยครับก็จะได้หุ้นประมาณหกตัวนะครับก็จะเป็น หุ้นที่ผมใช้คำว่าเป็นอุตสาหกรรมดั้งเดิมแล้วกันนะครับก็คือตัวกลุ่มประกันภัยเนี่ยก็จะมีตัว บี แอล เอ นะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็น call center เนี่ยก็จะมีตัว โอ ที โอ นะครับอย่างกลุ่มโลจิสติกที่เด่นที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัว WICE เจ้าเก่านะครับส่วนกลุ่มที่เป็นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยผมลองลองในรอบนี้ลองมองไปที่ตัวแมคโครนะครับเพราะว่ามองว่า ราคาหุ้นของเขาเนี่ยหลังจากการเพิ่มทุนที่มีการปรับฐานลงมาเยอะแล้วเนี่ย ทั้งทั้งที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมากเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เราใช้ในการซื้อหุ้นตัวนี้ได้ราคาค่อนข้างดีนะครับส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ผมเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมใหม่ครับจะมีสอง sector ใหญ่ sector ที่หนึ่งเนี่ยเป็น sector ที่เกี่ยวข้องกับพวกเทคโนโลยีนะครับส่วน sector ที่สองเนี่ยจะเป็นพวกกลุ่ม อี วี นะครับ อย่างกลุ่มที่เป็นแนวเทคโนโลยีเนี่ยก็ขอหยิบหุ้นตัว ไอ ไอ จี นะครับขึ้นมาเชียร์อีกรอบหนึ่ง หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเราเคยเชียร์มาตั้งแต่ ตอนที่ราคาหุ้นเขาประมาณ ยี่สิบห้า บาท ประมาณนั้นแหละที่เรามีการเข้าไปพูดคุยกับคุณสมชายที่เป็นผู้บริหารในครั้งแรกนะครับ เวลาผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยราคาหุ้นเขาขึ้นมา ห้าสิบ บาท ทำไมรอบนี้เนี่ยเราถึงกลับมาเชียร์หุ้นแบบนี้มากขึ้นนะครับต้องบอกก่อนว่าวิธีการที่เรามองอ่า sector แล้วก็มองผ่านตลาดแรงงานแบบนี้เนี่ยมันเป็นการมองว่าตลาดแรงงานที่มันเติบโตสูงเนี่ยหรือกระทั่งตัวหุ้นเขาเองเนี่ยมันมีประเด็นที่ที่ทางคนทุกคนเนี่ยหรือว่าผู้ประกอบการในไทยเนี่ยเริ่มมองเห็นแล้วว่าความจำเป็นในการใช้งานของซอฟต์แวร์หรือว่าอุปกรณ์ที่ทางบริษัทเนี่ยเขามีการขายแล้วก็ให้บริการอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับมาที่กำไรของบริษัทนี้ที่น่าจะโต ได้ดียิ่งกว่าที่ทางนักวิเคราะห์ในตลาดอาจจะประเมินไปด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับก็คือตัว อี วี เนี่ยเราก็คงต้องยกให้ตัว อี เอ นะครับที่เป็นตัวหลักที่ถือว่าทำทุกอย่างมาได้ดีแล้วก็ทำทุกอย่างมาได้แบบเร็วกว่าคนอื่นมากพอควรนะครับแล้วก็น่าจะเกิดรายได้จากส่วนนี้เนี่ยก่อนคนอื่นด้วยนะครับนี่คือวิธีการมองจากตลาดแรงงานที่เราอยากจะหยิบมานำเสนอในรอบนี้นะครับ จากสถิติที่เรามีการเก็บมาเนี่ยจริงๆนะครับในช่วงปีก่อนแม้ว่าจะมีโควิดก็ตามนะครับ ในช่วงสิบเดือนเนี่ยความต้องการแรงงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึงแปดเดือนมีแค่สองเดือนที่ตลาดแรงงานของไทยเนี่ยมันมีการซบเซาถามว่าสองเดือนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรมันคือช่วงโควิดในช่วงที่เป็นเป็นคลัสเตอร์ทองหล่อในครั้งที่หนึ่งนะครับเราก็จะมีโควิดในช่วงปลายปีอีกรอบหนึ่ง นอกนั้นเนี่ยตลาดแรงงานของไทยเนี่ย มันเป็นตลาดที่ต้องการแรงงานสูงมากๆนะครับถึงขั้นที่ว่าขาดแรงงานด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองภาพแบบนี้สะท้อนก็จะได้หุ้นตามที่เราบอกไปตะกี้เลยนะครับ นั่นคือตัว Special Report ที่อยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับก็คง น่าจะอยากให้เหลือเวลาให้การถามตอบนะเพราะว่าในช่วงเปิดปีใหม่จริงๆอยากให้เวลาประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยมาเรามาพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องของตัวหุ้นในพอร์ตแล้วก็หุ้นที่ทาง Marketing หรือว่าทางลูกค้าเนี่ยสนใจนะครับน่าจะได้ประโยชน์ในตรงนี้มากกว่านะครับ ไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่น่ามีแล้วเนาะ
มีคำถามอะไรไหมครับ
โอเคไม่น่ามีฮะถ้ามียังไงก็ไว้โทรคุยกันได้นะฮะหรือไม่ก็ไลน์มาถามได้นะครับก็ยินดีตอบทุกคำถาม ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมแล้วก็น้องแทนนะครับแล้วก็ทีมงานของเราเนี่ย ลาครับตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ